สมชายแสวงการครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
สักครู่ที่ผมลุกขึ้นประท้วงท่านประธานและด้วยความเคารพให้ท่านประธานได้ ดำเนินการไปนั้นด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆครับ ประการที่หนึ่งท่านประธานวินิจฉัยไปล่วงหน้าแล้วเมื่อสักครู่นะครับว่าพิจารณาญัตติ ข้อเสนอของท่านอัครเดช ท่านเสรีสุวรรณภานนท์ที่คัดค้านญัตติ การเสนอ คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ว่าคัดค้านว่าไม่ชอบตามข้อ สี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องเดินตามนี้ครับเมื่อท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วจะต้องเดินตามนี้ทีนี้มาเปลี่ยนคำวินิจฉัยผมก็ไม่คัดค้านท่านประธานนะครับ
ครับ ก็ ครับ ผมไม่ได้ความจริงก็ เดินไปตามหนึ่งห้าหนึ่งก็อภิปรายได้ และมีความเห็นได้ทั้งอย่างที่คุณสมชายพูดหรือคุณเสรีพูดหรือทางฝ่ายพรรคก้าวไกล ว่าต้องใช้หมวดเก้าหรือจะใช้อย่างที่คุณกระเดชเสนอก็ได้ได้ทั้งนั้นแต่จะได้มีข้อยุติฮะ จะได้มีข้อยุติว่า ข้อเสนอนั้น ถูกต้องหรือไม่นะครับเพราะนั้นผม
ท่านประธานครับขอขอขออภัยท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆครับสักครู่ครับผมขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสักครู่อธิบายครับว่า
เชิญครับ
กระผมเห็นว่าข้อเสนอของท่านอัครเดช ว่า ตามข้อ สี่สิบเอ็ด ว่าญัตติดังกล่าวเนี่ยเสนอไม่ได้ข้อเสนอของท่านเสรีสุวรรณภานนท์บอกว่าขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านประธานวินิจฉัยแล้วนะครับว่าต้องเดินการประชุมไปตามนี้ ส่วนข้อหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมาทีหลัง กับผมพวกกับผมไม่ได้ขัดข้องว่าหรือสงสัยเลยว่าข้อบังคับดังกล่าวขัดการประชุมขัดต่อประเด็นใดที่ต้องวินิจฉัยตามหนึ่งห้าหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกผมไม่มีความจำเป็นในส่วนที่ต้องวินิจฉัยหรืออภิปรายในส่วนหนึ่งห้าหนึ่งแต่ยืนยันครับว่าเมื่อท่านประธานตามเดินตามข้อสามสิบสองข้อสามสิบหกแล้วแล้วพวกเราเห็นว่า ญัตติดังกล่าวในการเสนอชื่อของคุณสุทินคลังแสงนั้นตกไปแล้วตั้งแต่คราวที่คุณหมอชลน่านเสนอเพราะต้องเดินตามนี้ก่อนครับส่วนท่านประธานจะวินิจฉัยว่าใช้หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็ต้องเรียงสุดท้ายเพราะฉะนั้นพวกกับผมเนี่ยไม่ได้อภิปรายในส่วน ว่าหนึ่งห้าหนึ่งต้องตีความหรือไม่เราอภิปรายตามที่ท่านอัครเดชกับท่านเสรีเสนอครับแล้วเวลาลงมติ ก็ต้องลงมติเรียงตามที่ท่านอัครเดชกับท่านเสรีเสนอ ครับท่านประธานครับขออนุญาตดำเนินการตามนี้ครับไม่งั้นสภาจะสับสนครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ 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 ครับก็ขอบคุณท่านสมชาย มากครับ